นี่เลยค่ะทุกคน Mass Soy Protein โปรตีนเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ เราซื้อมาด้วยกัน2รสก็คือวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตซึ่งเราก็ชอบ2รสนี้แหละ คือมันเลิศนี่มันจะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับบูมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนรีวิวกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้สิ่งที่บูมบีมจะมารีวิวก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน Mass Soy Protein โปรตีนเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งทุกคนคงจะรู้ว่าช่วงนี้นะคะ เราเริ่มกินเวย์โปรตีน เริ่มแบบว่ารักสุขภาพ แล้วเราอ่ะก็ได้รีวิวเวย์โปรตีนไปแล้วหลายแบรนด์มาก เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถึงแล้วสำหรับเวย์โปรตีนนะคะ ของทาง MATELL ซึ่งเป็นเวย์โปรตีนที่เพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยฉันผอมฉันไม่มีกล้ามเนื้อเลยแม่อย่างเงี้ยฉันอยากแบบเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเองฉันอยากเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเอง2ตัวนี้เลยจ้ะ แล้วที่เรามารีวิวนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่เรากินมาระยะหนึ่งแล้วนะเราถึงจะมารีวิวนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมนะเราต้องลองกินก่อนแล้วเราอยากจะบอกว่า คือมันเลิศ เพราะว่าตอนที่เราอะเริ่มเข้ามาสายเวย์ใช่ปะเราก็จะกินเวย์โปรตีนที่เหมือนกับลีนร่างกายหรือว่า ทำให้แบบไขมันมันแบบหายไปพุงยุบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เรากินเพื่อที่ให้ร่างกายเราลีนแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันถึงจุดที่มันลีนจริงๆอะ เราไม่ได้อยากได้ลีนขนาดนั้นเว้ยเราแค่อยากได้แบบกระชับสัดส่วนเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องกินเพิ่มน้ำหนัก <laughs> ซึ่งเวย์โปรตีนอะคือมันจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่เหมือนกับว่า เราจะได้กล้ามเนื้อเราจะไม่ได้ไขมันอะทุกคน get feel ป่ะเราจะไม่ได้แบบมีไขมันเยอะแต่เราอะจะมีกล้ามเนื้อแทนซึ่ง เราอยากจะบอกว่าการกินเวย์นะทุกคน ต้องกินแล้วออกกำลังกายด้วย ไม่ใช่ว่ากินเฉยๆแล้วมันจะแบบเพิ่มอะไรขนาดนั้นนะถ้ากินแล้วแบบเพิ่มเลยอะเรารู้สึกว่ามันต้องกินเยอะแต่ว่าอันเนี้ยที่เรากินอะเรากินเราต้องออกกำลังกายด้วย ซึ่งเราก็กินมาระยะหนึ่งแล้วเราอะกินวานิลาหมดไปถุงนึงแล้ว อันนี้ก็คือแบบซื้อมาเพิ่มนะทุกคนนี่คือซื้อมาเพิ่มแล้วก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะได้บอกเพื่อนๆได้ว่า ซื้อกินแบรนด์นี้เราแบบกินแล้วมันเป็นยังไงแต่ใดๆเลยคือร่างกายคนเราไม่เหมือนกันน่ะ เพื่อนๆอาจจะแบบไปถูกจริตกับอีกแบรนด์หนึ่งก็ได้ แล้วแต่เลยแต่ว่าที่สำหรับเรากินตอนนี้นะก็คือกิน2ตัวนี้เลยจ้ะสำหรับการเพิ่มน้ำหนักแต่ถ้าอยากแบบ อยากหุ่นลีนหุ่นอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบ แบรนด์นี้ก็มีนะ แบรนด์นี้ก็มีที่แบบเป็นแค่ซอยโปรตีนเฉยๆที่แบบไม่ใช่ mass อะไม่ใช่แบบเพิ่มน้ำหนักอะแต่เรารีวิวไปแล้วสามารถตามไปดูได้สำหรับคนที่แบบต้องการแบบลดน้ำหนักจริงๆนะแต่อันนี้เพิ่มน้ำหนักจ้า ก็สำหรับ เพิ่มน้ำหนักนะเราซื้อมาด้วยกัน2รสก็คือวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตซึ่งเราก็ชอบ2รสนี้แหละ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนอันนี้คือวานิลานะทุกคนถุงเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ขนาดที่เราซื้อมานะคะก็คือ908นะ ก็คือเกือบกิโลอะทุกคนเป็นถุงใหญ่เลยถุงใหญ่เกือบกิโลแล้วก็ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ ก็จะมีวิธีการชงการกินอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าให้กินช่วงเช้าตื่นนอนแล้วกินเลยแล้วก็กิน ก่อนหรือหลังออกกำลังกายแล้วก็กินตอนก่อนนอนอยู่ที่น้ำหนักตัวของเพื่อนๆด้วยแต่เขาจะมีเขียนเอาไว้ว่าน้ำหนักตัวแบบเท่านี้ควรจะกินเท่าไหร่ กินตามน้ำหนักตัวของตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบคนเราน้ำหนักไม่เท่ากันก็กินไม่เท่ากันนะทุกคนก็ไปอ่านได้ที่ข้างหลังแล้วก็เราอ่ะชอบ ของ MATELL เพราะว่าเรารู้สึกว่า เขามีที่ตักให้ทุกถุงเลยบางแบรนด์เขาไม่แถมนะงงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่แถมแต่ว่าของ MATELL เขามีที่ตักแล้วก็เป็นสกู๊ปคือแบบกินทีละ1สกู๊ปได้เลยอย่างนี้ เราจะให้ดูช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลต เป็นอย่างนี้นะทุกคน น้ำหนักเท่ากันเลยเกือบกิโลนะที่เราซื้อมา นี่ แล้วอยากจะบอกว่า อันเนี้ยอร่อย อร่อยกว่าซอยโปรตีน แบรนด์เดียวกันนะ ของตอนนั้นอ่ะเราเคยทำของอันนี้แหละของแบรนด์ MATELL เนี่ยแหละแต่ว่าก็จะมี feel แบบว่า มันอร่อยแต่มันไม่อร่อยเท่านี้อันนี้มันอร่อยกว่าก็เลยรู้สึกว่า แอบชอบแล้วก็ เวลาเรากินอ่ะเราจะรู้สึกว่าโอ้ ฉันอยากตื่นมากินจ้าฉันอยากตื่นมากินเวย์โปรตีน เลยเพราะว่ามันอร่อย แล้วราคาแล้วก็ปริมาณอ่ะคือได้เยอะ คุ้มกินได้นาน สำหรับแบรนด์นี้นะที่เราแบบรู้สึกนะเรารู้สึกว่ามันเป็นประมาณนี้เราก็เลยนะคะมาแนะนำให้ทุกคนในวันนี้นะทุกคน ก็คือ2แบรนด์นี้เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะชงให้ดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มจากวานิลาก่อนเนาะ วานิลาผงข้างในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็จะเป็นผงแบบนี้เลยแล้วก็มีช้อนให้นะ นี่นะ แล้วก็นี่เราจะเทใส่ไปเลยนะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำ นี่นะทุกคน สำหรับแบรนด์ MATELL เรารู้สึกว่าใส่น้ำเยอะอร่อย เพราะฉะนั้นใส่น้ำเยอะๆทุกคน นี่ ก็เขย่าเลย เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็กินง่าย เรากินหมดมาถุงหนึ่งแล้วนะทุกคน เนี่ยเรารู้สึกว่า มันไม่ฝืดคอเลย มันจะมีความหอมวานิลาแล้วก็แบบไม่ฝืดคอเลย แล้วก็อร่อยอ่ะ เราอะเพิ่งรู้ว่าเวย์โปรตีนที่เพิ่มน้ำหนักมันอร่อยกว่าเวย์โปรตีนที่ลดน้ำหนักทุกคน คือเขาจะมีความแบบหวานหอมกว่า เนี่ยทุกคน กินง่ายมาก ส่วนอันนี้นะ ช็อกโกแลต นี่ทุกคน เขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็กินไปแบบ เขาเรียกว่าพร่องไปละ อยู่ ก้นๆนู่นละ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ 1ช้อน กินตอนเช้า ส่วนมากเราจะกินตอนเช้าอะ เพราะว่า ตอนอื่นๆก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าเราออกกำลังกายตอนเช้าด้วย อยู่ที่เพื่อนๆนะว่าจะอยากกินแบบช่วงไหนเนี่ย เนี่ยทุกคน เราอะชอบช็อกโกแลตมาก <laughs> เพราะว่าแบบกินง่ายอร่อยทุกคน เขาเป็นเหมือนช็อกโกแลตที่เข้มๆหน่อย เนี่ยกินง่ายมาก คือเหมาะสำหรับคนที่จะเพิ่มน้ำหนักนะทุกคนก็คือ2แก้วนี้เลยจ้า Mass Soy Protein เรากินมาสักพักหนึ่งละ แต่เราก็ต้องออกกำลังกายด้วย แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ออกนะ เรารู้สึกว่าช่วงที่ออกกำลังกายด้วยอ่ะ เขาจะมีความแบบกล้ามขึ้นเร็ว กว่าปกติ อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะ ออกกำลังกายเฉยๆอ่ะ เราก็จะ ไม่ได้กล้ามหรือกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยชัด แต่ว่าถ้าเรากินเวย์อ่ะ แล้วเราไปออกกำลังกายอ่ะ เฮ้ยมันดูขึ้นเร็วกว่าปกติ อันนี้คือร่างกายของเรานะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าร่างกายเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะ แต่สำหรับเราอ่ะ มันขึ้นเร็วกว่าตอนที่ไม่กินอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากแบบปั๊มหุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยฉันจะไปเที่ยว ฉันอยากแบบน้ำหนักเพิ่มหรือใดๆอย่างเงี้ย ฉันอยากมีกล้ามเนื้อแบบ ไม่ต้องให้แบบมันเหี่ยวเกินไป คือเราอายุแบบเยอะละ เริ่มเยอะ แล้วมันจะมีช่วงนึงที่แบบแขนตรงเนี้ยเราแบบ มันเหี่ยวมาก เราแบบ รีแอคอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นแขนตัวเองตรงเนี้ยแบบมันสั่นแบบแรงมาก แบบว่ามันเหี่ยวอ่ะทุกคน แล้วพอแบบเรากินเวย์เราก็แบบว่า มันก็เนื่องขึ้นนิดนึงแต่อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่แต่ออกนิดนึงบ่อยๆเราต้องออกบ่อยๆอ่ะทุกคนแต่แบบว่าเรารู้สึกว่าอันที่มันแบบย้อยๆมันเริ่มกระชับขึ้นมันก็ดีขึ้นในสำหรับตัวเราอย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็สามารถ ลองกันได้ตามไปลองกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะการรีวิวแมสซอยโปรตีนนะคะก็พอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะใครที่อยากซื้อตามบุมบีมนะคะบุมบีมนะคะจะแปะพิกัดลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆสามารถตามไปซื้อกันได้เลยนะก็จะมีบางช่วงด้วยที่เขาจัดโปรโมชั่นก็จะได้ลดราคาลงไปอีกนะคะทุกคนแต่ว่าราคากรุบกริบแต่ว่า ถ้าเทียบกับราคากับปริมาณแล้วคือคุ้มมากสำหรับแบรนด์นี้นะก็สำหรับวันนี้บูมบีมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบการรีวิวของบูมบีมนะคะก็ฝากทุกคนนะคะกด subscribe ช่องให้กับบูมบีมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบีมด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย